นายกฮุนเซนนะครับจะไปพม่าแต่ว่าเมื่อวานนี้
ค่ะ ใช่ก็มีกำหนดการละ
ทางรัฐมนตรีต่างประเทศก็มาเยือนเสร็จก็มีการมาเชิญอย่างเป็นทางการและกำหนดวันด้วยใช่ไหมคนนี้ครับ
ของ พม่ามาเยือน กำหนดวันเป็น 7-8 มกราคม
บองวินเนาะ
ใช่ค่ะ ก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศของเมียนมาไปเยือนพนมเปญนะคะ ก็มีการเจรจากันในท้ายที่สุดเนี่ย ก็เคาะวันที่สมเด็จฮุนเซนจะไปเยือนเมียนมานะคะ ก็คือ 7-8 มกราคมปีหน้าค่ะ ก็ถือว่าเป็นท่าทีล่าสุดจากผู้นำอาเซียนนะคะ ภายใต้การนำของสมเด็จฮุนเซนนะคะ ก็จะเห็นว่าท่าทีเนี่ยมีความเป็นมิตรกับเมียนมามากขึ้นหลังจากก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีทูตพิเศษนะคะจากบรูไนนะคะ ก็ทำให้ อะไรอะไรเนี่ยมันก็มีการรวมตัวกันบอยคอตไม่ให้มินอองไลน์มาร่วมประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน แต่ว่าท่าทีของฮุนเซนเนี่ยก็เหมือนกับว่าเคารพนะคะ ไม่ไปก้าวก่ายแทรกแซงเรื่องภายในของแต่ละชาติสมาชิกตามปฏิญญาของอาเซียนนะคะ
มันมีสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปอันหนึ่งนะครับก็คือองซานเนี่ยถูกตัดสินจำคุกเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครับอาเซียนนี่เขามีมติ5ข้อตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมานะครับ แล้วมติ5ข้อเนี่ยในนั้นเขาพูดถึงตั้งทูตพิเศษ และให้ทูตพิเศษเนี่ยมาพูดคุย กับ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการเมืองในพม่าเพื่อที่จะหาทางออกร่วมกัน ทูตพิเศษที่ตั้งก็คือรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศบรูไนก็กล่าวว่าจะมาเจอกับ
ค่ะ
นางองซานนะครับพูดคุยหารือทางมินอ่องลายก็ไม่ยอมให้มาเจอยืนกระต่ายขาเดียวยังไงก็ไม่เจอทางอาเซียนตอนนั้นประธานก็คือทาง
อืม
บรูไนนะครับ ผู้นำบรูไนเนี่ยก็เลยจับมือกับทาง อินโดมาเลสิงคโปร์นะครับ แล้วก็ชาติอื่นๆก็เห็นพ้องต้องกันว่าไม่ควรเชิญมินอ่องลายเนี่ย ร่วม summit สุดยอดเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
อืม
แต่พอมาเปลี่ยนประธานอาเซียนเป็นฮุนเซนนะครับเริ่มมกราเนี่ยครับ สถานการณ์มันเปลี่ยนแล้ว เงื่อนไขเดิมยังอยู่ไหมนะครับเพราะว่าจากวันนี้จากเมื่อวันก่อนวันจันทร์องซานก็ถูกตัดสินจำคุก4ปีก็คือติดคุกแล้วก็ถือว่าเป็นนักโทษแล้วเพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่อาเซียนเคยตั้งไว้นะครับ
ค่ะ
จะไป เมียนมาทูตพิเศษไปแล้วก็ขอไปพบองซานเนี่ยผมว่าเงื่อนไขนี้ก็คงเปลี่ยนก็คงต้องดูครับวันที่7วันที่8นี่นายกฮุนเซนไปเนี่ยไปเจอมินอ่องลายแล้วจะหาทางออกในเรื่องนี้ยังไงจะคลี่คลายยังไงแล้วการประชุม
อืม
summit ครั้งหน้าเนี่ย มินอ่องลายน่าจะได้เข้าประชุมหรือไม่นะครับเพราะว่านายกฮุนเซนท่านก็ พูดเหมือนกับชัดเจนนะครับว่าอาเซียนมี10ชาติ แล้วก็ ในส่วนของกฎบัตรอาเซียนเองก็ไม่มีข้อห้ามในเรื่องที่จะไปขับ ออกจากการเป็นสมาชิกซึ่งมันทำไม่ได้เลยนะครับแต่นี่คือสถานการณ์ที่
อืม
มันเปลี่ยนไปฮุนเซนมาฮุนเซนก็ใกล้ชิดกับจีนมากจีนเองก็เป็นพันธมิตรที่ดีของมินอ่องลายนะครับก็ต้องดูบทบาทของฮุนเซนครับว่าจะไปยังไงนะครับอันนี้ก็เอามาอัปเดตนะครับล่าสุดในส่วนของสถานการณ์ของอาเซียนครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีสั้นๆนิดหนึ่งนะคะว่า ในส่วนของการเจรจาระหว่างผู้นำรัสเซียนะคะวลาดิเมียร์ปูตินกับโจไบเดนจากสหรัฐคุยไม่ลงตัวนะคะกับประเด็นเรื่องที่รัสเซียมีการเพิ่มกองกำลัง ในพื้นที่ชายแดนยูเครนนะคะ
คือทั้งสองฝั่งก็มีมุมมองที่ต่างกันเนาะคือ
ค่ะ
ปูตินเนี่ยเขากังวลมากก็คือว่ายูเครนเนี่ย จะเข้าไปอยู่ในนาโต้แล้วพูดมาตลอดว่าถ้ายูเครนซึ่งมีชายแดนติดกับรัสเซียเข้านาโต้เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการขยาย
อืม
ฐานกำลังของนาโต้เนี่ยเข้ามาติดชายแดนของรัสเซียนั้นตั้งแต่ช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมาปูตินก็วางกำลัง 8-9 หมื่นคนนะครับในพื้นที่ชายแดนยูเครน
ค่ะ
ก็เลยทำให้มีข้อกังวลว่าเอ๊ะหรือว่ารัสเซียเตรียมที่จะบุกยูเครนอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าปูตินก็พูดชัดเจนครับระหว่างหารือช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยครับกับทางไบเดนนะครับก็บอกว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะบุกยูเครนอย่างที่ฝ่ายตะวันตกไปเข้าใจตรงนั้นแต่ว่า
อืม
ทางปูตินก็พูดถึงจุดยืนของ รัสเซียที่ไม่ต้องการให้ยูเครนเนี่ยครับเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้ในขณะที่นาโต้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาข้อเสนอเอายูเครนเข้ามาเป็นสมาชิก
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอะไรที่ทำให้เกิดการเผชิญหน้ากันในพื้นที่นะครับเมื่อกี้ก็เป็น ผู้นำของยูเครนครับแต่ว่าหลังจากหารือวันนี้แล้วเนี่ยก็บรรยากาศก็คลี่คลายขึ้นอย่างน้อยก็เห็นชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ว่าจะไม่มีการบุกยูเครนในช่วงนี้แต่ว่า ถ้าบุกเนี่ยก็จะมีการตอบโต้ด้วยมาตรการทางเศรษฐกิจที่รุนแรงส่วนท่านนี้ก็เป็นเลขานาโต้นะครับที่ก็บอกเช่นกันครับว่าถ้ามีปฏิบัติการทางทหารต่อยูเครนเนี่ยนาโต้ก็คงต้องมีมาตรการตอบโต้นะครับอันนี้ก็เป็นอัปเดตเหมือนกันในส่วนของ
ใช่ค่ะ อา
ข่าวต่างประเทศที่เอามาคุยกันครับ
ต่างประเทศนะคะ ใช่ค่ะ มีความเห็นเกี่ยวกับประเด็นเรื่องฮุนเซนและอาเซียนนะคะ คุณแง่ทรายบอกว่าฮุนเซนสนใจตะวันตกที่ไหน ขนาดเลือกตั้งในประเทศยังไม่สนใจเลย จะมาสังเกตการณ์ไม่ให้มา ฝ่ายค้านกัมพูชายังหนีหัวซุกหัวซุนเลย ช่วยอะไรได้นะคะ
ใช่ ใช่เที่ยวนี้ก็คงหาช่องทางช่วยเหลือ มินอ่องลายนะดูรูปการแล้วเนี่ยครับคุณแง่ซ้าย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ มีคุณทวีบอกว่าฮุนเซนเป็นทหารนะครับ ก็จะยึดผลประโยชน์ของประเทศตนและเพื่อนพ้องของตนมากกว่า คุณสัมพันธ์ก็บอกว่าไม่เสียทีฮุนเซนร่วมประชุมอาเซียนมามากที่สุดในบรรดาผู้นำชาติอาเซียนนะคะ
แล้วเขาเตรียมส่งไม้ต่อให้ลูกชายนะครับ คุณมันเน็ต ที่เป็นผู้บัญชาการทหารบกอยู่เมื่อตอนเนี้ย ก็คือที่กัมพูชานี่โอ้โห
อืม
สมรังสีอยู่ไม่ได้อ่ะนุ่นคิดดูแล้วกันผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยอยู่ไม่ได้ครับ
เนาะ เออจำได้เหมือนตอนนั้นที่เขาจะมาลงเครื่องอะไรที่บ้านเราจากฝรั่งเศสแล้วสุดท้ายก็ลงไม่ได้ด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมกลุ่ม ที่อยู่ตรงข้ามคุณประยุทธ์เนี่ยพลเอกประยุทธ์นะครับไปหลบซ่อนตัวอยู่ในกัมพูชาเนี่ย ไม่กล้าเคลื่อนไหวอะไรที่กระทบ กับรัฐบาลเลยเพราะฮุนเซนนี่เอาตายเลยครับ แล้วก็มีกรณีของ
อืม
วันเฉลิมจำได้นะครับ
ค่ะ
หายสาบสูญไป ตั้งแต่ช่วงนู้นนะครับจนวันนี้นี่รัฐบาลฮุนเซนยืนกระต่ายขาเดียวครับว่า ไม่มีวันเฉลิมอยู่ในกัมพูชาแล้วที่ถูกอุ้มไม่รู้อุ้มใครนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องเตือนใจบอกเลยครับว่าถ้าจะไปหลบซ่อนตัวในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยครับเลิกเลยทุกวันนี้ครับ
อืม
นุ่นหายหมดเลยครับ ที่ลาว
อืม
ที่กัมพูชาแล้วก็ที่เวียดนามนะครับไม่มีการเคลื่อนไหว ที่ ในเรื่องของการโจมตีรัฐบาลจาก3ประเทศเพื่อนบ้านเพราะฮุนเซนนี่เห็นไทยช่วยเหลือในเรื่องสมรังสีนะครับเขาก็ต้องกดดันทางนู้นกับกลุ่มที่ไปอยู่นะครับอย่างคุณอะไรที่ไปอยู่เนี่ยคุณจักรภพ
อืม
ทุกวันนี้ผมว่าก็ยังอยู่ในกัมพูชาแหละครับ
อ๋อคุณจักรภพเพ็ญแข
แต่ว่าก็
อืม
เคลื่อนไหวก็รู้ครับว่ามันควร จะทำอะไรยังไงอะไรเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ เพื่อนบ้านนะครับก็ พาดพิงกันเนาะแหมพอแงไซมาเม้นนุ่นไปเม้นต่อผมก็เม้นไปถึงวันเฉลิมต่อให้เห็นถึง ความสัมพันธ์ที่แนบแน่นระหว่างคุณเซน
<chuckles> จะได้เท้าความ
กับ
อืม
นายกประยุทธ์ครับความสัมพันธ์นี้ยังระดับแนบแน่นมากครับ
ใช่ค่ะ
สนับสนุนโดย
ดำสุโขทัยอาณาจักรรถสวย ซื้อขายแลกเปลี่ยน รถบรรทุกมือสองทุกชนิดตั้งแต่ 6 ล้อ 10 ล้อ หัวลาก หางพ่วง รถเครน รถแม็คโคร ดูแลทั้งซื้อขายและมีไฟแนนซ์รับรองลูกค้า บริการถึงบ้านทั่วประเทศ ปรึกษาได้ทุกกรณี แบบจบที่เดียว โทร 089-708-7998 Lineid dum86